ต่อยเลยครับหมัดแย็บไม่มีหน้ามีอย่างเดียวมีล่างมีบน มีหลอกหน้าลงบนลง หลอกหน้าลงล่างหลอกล่างขึ้นบนมีทั้งหมดของหมัดนั่นแหละ กระแทกเข้าไว้ เดินแรกกระแทกเข้าไว้หาจังหวะออกมาหลัง กระแทกเพื่ออะไรเพื่อหาจังหวะออกมาหลัง หลอกเพื่อให้ อาจจะล็อกบนแล้วลงล่างก็ได้ เย่นั่นแหละ เละสังหมัดเละจะใช้ชุดเละ สังหมัดต่อย เละไปทั้งหมัด ดี นั่นแหละ มีล่างมีบน เละถอยมากนะเละมวยเข่านะนี่มันเป็นมวยเลยนะมวยบู๊ถอยยังไง มวยบู๊ถอยได้ไงเนี่ยหมอถอยก็เป็นท่าดิ รอจังหวะไม่ทันเขาจังหวะเละไม่ทันเขาเละต้องเดินบวก ต้องเดินออก ต้องเดินออก จังหวะไม่ทันเขาต้องออก นั่นแหละ จังหวะปั้นดีกว่าจะเละจะไม่เล่นจังหวะตามเขาไม่ได้โยกเข้าไปโยกเข้าไปหาจังหวะไป ขยับไปขยับไปหาจังหวะออกไป มวยบู๊ นั่นแหละจะมาเดินขึ้นขึ้น ก็หลอกต่อยเลย ปั้นหลอกต่อยทหารเลย เย่นั่นแหละ ปั้นหาขยับขยับหาจังหวะจังหวะหาจังหวะ ขยับซ้ายขยับขวา นั่นแหละ ขยับไปขยับไปออกเละออกไปเละออกไปไม่ใช่โดนแล้วออกมาโดนแล้วเอาคืนโดนแล้วออกมามันจะได้อะไรหรอ โดนแล้วเอาคืน ปั้นขยับไปขยับไป เราแยบแล้วออกมาตัวเองไม่ได้ต่อยทั้งหมัดเลยเร็วเละเดินเดิน เดินยังไม่โดนยังไม่โดนเร็วติดบล็อกเดินอีก เดินอีก เดินอีก ยังไม่โดน ยังไม่โดนต้องถึงตัวถึงตัวเร็วถึงตัวเข้าช้าก็โดนยับโดนแทรกเลย ขยับไปขยับไปใกล้ไปเร็ว ถึงตัวต่อยลายหมัดดิต่อยหมัดเดียวหายหมัดเดียวหายจะทันเขาไหมต่อยลายหมัด ตรงบนฮุกบนตรงบนฮุกตรงบนฮุกบนลงล่างฮุกบนเร็วขยับเข้าไปไม่เต้นแล้วไม่เต้นแล้วครับไม่เต้นแล้วครับคะแนนไปลองแล้วครับเละครับ เละคะแนนไปลองแล้วครับเละคะแนนไปลองแล้วครับ เละคะแนนไปลองแล้วครับเร็ว เออเร็วเร็วเร็วขยับเร็วเร็วเร็ว เร็วอยู่ห่างไม่ได้โดนหลอกต่อยเร็ว
ทำได้เว้ย ทำได้เละทำได้
ขยับไปขยับไปโยกไปโยกไปหน้าด้วยด้วยบล็อกด้วยโยกด้วยเร็วซ้ายขวาซ้ายขวาโยก
ทำสากลได้
ซ้ายขวาหลอกไม่เอาเร็ว
ขาอย่างเดียวทำขาแล้วก็ทำหมัดทุกวิ
เร็ว ฟันก็ไม่ถอยหนีอย่างเดียวหาขยับจังหวะเขาต่อยด้วย ถอยทำไมแพ้เขาอยู่ ถอยทำไมเออ
เร่ง
เร่งเร็ว
เร่ง
จังหวะแพ้เขาอยู่หมัดไม่ทันเขาเร็วเล็ก เละเร็วเร็วเออเดินต่อยต่อย เละต่อย เย้เออ เย้เละต่อยเร็ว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  เย้เอ้ยสูสีแล้วสูสีแล้วเอ้ยสูสีแล้วเอ้ย สูสีแล้วโอเค เออหมัดกันเท่ากันแล้วไม่เท่าอีกตรง เออโอ้โหสุดยอดเยี่ยม